กุ๊กพี่น้อง ไปไสบ่ได้ อ้อมสวนอีกแล้ว มื้อนี้อยู่หน้าบ้าน อากาศดีคือเก่าพี่น้อง อันนี้อยู่หน้าบ้าน มื้อวานนี่อยู่อันหลังบ้านพี่น้อง ตอนนี้หน้าบ้าน มาเบิ่งกุหลาบ เดี๋ยวอีกบ่โดนสิเต็มสวนเลย <laughs> ลูกสาวเมลานี่คือเก่า เมลานี่เฮ็ดวิดีโอ มาเบิ่งพี่น้องนี่หอมหอม ดอกจัสซัง มาเบิ่งใกล้ๆ แต่ว่าเริ่มสิวายแล้วนี่ นี่แหละดอกไม้กำลังสิขึ้นพี่น้องอยู่หน้าบ้าน เอ้า บ่เป็นเห็นนี่ <laughs> บ่เห็นคนติ นี่พี่น้อง นี่กุหลาบนี่ เดี๋ยวก็งามสุดๆเลยนี่ เป็นดอกเนาะ เมลานี่ อีกบ่โดน อันนี้ผักกระเฉด ผักกระเฉดพี่น้องก็ออกมา เอา ถืกอากาศแล้วนี่ ดีใจแล้ว คนก็ดีใจ ถืกแดด ผักกระเฉดก็ดีใจ ผักกระถินเนาะ รอลุ้นพี่น้อง รอลุ้น อยากกินหมากมันสิได้กินบ่นี่ อันนี้ นี่ หอมหอมเด้นี่ หอมไหมล่ะนี่ หอมอย่างคักเลย นี่แหละพี่น้อง ธรรมชาติหน้าบ้าน อันนี้ก็ดอกไม้ เดี๋ยวก็ขึ้นงามนี่ นี่ดอกอันนี้ ถ้าเบิ่งสีเหลืองเต็มเลย นี่เมลานี่ ถ้าสีชูรีสะ ดอกสีเหลืองเนี่ยพี่น้อง กำลังเริ่มนี่ หนาวก็บ่ตาย ผู้ใดอยากได้ไปปลูกก็ไปปลูกเด้อพี่น้อง ทักมาเดี๋ยวให้ฟรี ไม่ต้องเสียตังค์ บรรยากาศ คุณสาวบ่ได้เฮ็ดงานทาสี <laughs> โอ้ย จะมาใกล้แม่แท้ <laughs> ไปหลังบ้านบ่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นกล้วย ต้นกล้วยบ่ตายไหมพี่น้อง มาเบิ่งต้นกล้วย นี่เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว อันนี้ก็ดอกออกตองเซีย อันนี้ก็สิงาม เดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่งตอนที่ว่ามันเป็นดอกเนาะ อันนี้กระเทียมป่าเห็นบ่ โชคดีนะพี่น้องเอามาปลูกนี่ เอามาปลูก เพราะว่าหยัง มันออกไปไสบ่ได้เด้ ทุกปีไปเก็บแล้วกะหมู่ อันนี้ก็สิดอกสีชมพูก็งาม นี่ อันนี้ก็ดอกไม้สีขาว โอ้ บรรยากาศดี เขาว่าอีก 2 มื้อก็สิหนาวพะนะ หนาวมาอีก ก็เลยชมวิว นี่ต้นกล้วย ต้นกล้วยไว้แต่ห่อส้มงัว บ่ตายเด้อพี่น้อง บ่ตาย บ่ตาย ของฝากจากเพื่อน เพิ่นเอามาให้ บ่ตาย เอาเพราะว่าหน้าหนาวห่อไว้ ห่อกระดาษไว้พี่น้อง บ่แม่นห่อกระดาษ ห่อผ้า ผ้าสำหรับที่ว่าห่อนี่แหละพี่น้อง ทิวลิปบานแล้วมาเบิ่งทิวลิปมาเบิ่งทิวลิปนี่แล้วนี่ตามมา ตามมามาเบิ่งทิวลิปโอ้ยมีแฮงมีแฮงยังมีแฮงเลยสวนน้อยๆแต่กะยังดีพี่น้อง นี่ทิวลิปบานแล้ว อันนี้ก็กุหลาบด้วยพี่น้องนี่ อันนี้ก็กุหลาบ นี่ทิวลิป มีแค่นี้ล่ะ แต่ว่าหน้าบ้านมันบ่ขึ้น เนาะเมลานี่ <laughs> เอามุมนี่คือเก่ามุมดอกไม้งามๆเอามุมนี่คือเก่า <laughs> โอเคพี่น้อง จบด้วยมุมเก่าบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บทุกคนนะฮักนะ จุ๊บจุ๊บ